ไปครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่นครพนมแล้วครับ เราก็จะกำลังสีขวมท่าแขกครับ สภาพบรรยากาศช่วงเช้าครับอยู่ที่นครพนม ครับผม เวลา7 โมงกว่าๆนะครับ เราก็จะเดินทางข้ามฝั่งกัน ไปครับ ไปภาพบรรยากาศ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ฮอดท่าแขกแล้วครับเราอยู่กับร้านมีไส้ มีไส้รถเศร้านะครับ หานเอ่ย เอ่ยหักเอ่ยแพง นี่เจ้าของร้านอยู่นี่นี่สบายดีนะแม่เอ่ย
อ้าวสบายดีสบายดี
ฝากร้านแน่
ฝากหาเด้อหานสลดจักมิไซถ้ามาถ้าแค่แข่งกับม่วนแล้วเซิญมาได้เด้อ
ร้านเฮาตั้งอยู่บนไหน
หานเฮาตั้งอยู่หลังโรงแรมแม่โขงเด้อมาได้เลยอย่างมาแต่ถ้าด่านมาประมาณ50 กิโลมาถึงแล้ว
50 เมตร
50 เมตรเออ 50เมตรเออ 50 เมตรเออแม่นแม่นแม่นโอเคจ้า
50 กิโลไปจะไปย่างหาเจ้า นี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
มีรถเช่า ให้หลากหลายให้เลือกครับ ใครอยากมากะใครมากะฝากในเด้อฮ้าน เอ้ยอย่างเกาะ
หานเอ้ยแต๋ว
ฮ้านเอ้ยแต๋วมีใส่รถเช่า นะครับฝากไว้นำ วันนี้ไปบ่าวตามสิพาไปใส่ต่อ เขาสิพาขึ้น
เออไปทัวร์
ไปทั่วใส่ต่อแล้วจังติดตามกัน ไปครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม ตอนนี้บ่าวตั้มอยู่ที่ ขุนน้ำคำดิบครับ แม่นบ่น้อง วันนี้บ่าวตั้มอยู่ที่ ขุนน้ำคำดิบครับพี่น้องครับขุนน้ำคำดิบไหมน้องไส้ ครับน้องไส้สบายดีเด้
สบายดี
นี่ครับเราอยู่ขุนน้ำคำดิบเนาะ
โดย
บ้านนี่ยัง
บ้านเล่า
บ้านเราแขวงคำมวลครับผมเมือง
มหาไซ
มหาไส้ครับ เป็นขุนน้ำคำดิบน้องเชื่อว่ายัง
โกมิน
โกมินโอ้รูปรอนี่ครับคุณผู้ชมนี่นะรูปรอรูปรอ นี่ครับน้องโกมินครับมื้อนี้เราอยู่ที่ ขุนน้ำคำดิบครับ ไปเบิ่งภาพเก็บภาพบรรยากาศกันครับ ไปเอาไปเบิ่งภาพบรรยากาศกัน ครับผมก็ภาพบรรยากาศครับ ขุนน้ำคำดิบเนาะบ้านเหล่าแขวงคำม่วนนะครับ เมืองมหาชัย นี่ครับกับภาพบรรยากาศ ไปครับเสียงน้ำตกจากอยู่ไปเบิ่งน้ำตกกันครับ นี่ครับ ก็ภาพบรรยากาศโอ้น้ำตกครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ขุนน้ำคำดิบ ครับไปทางยางไป เบิ่งมีสะพานครับไปเบิ่ง แหล่งท่องเที่ยวนี่ น่าจะเปิดไหมโอ้จะให้น้องไส้มาบอกว่าสู่ฟังเลย ไปมันเป็นยังไง อัน วันนี้เขาเอิ้น ขุนน้ำคำดิบเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศลาวเนาะ
โดย
นี่ครับ วันนี้ครับมีผู้สาวมีแต่ผู้บ่าวล่อเลย ไปล่อแห้ง เป็นจังไง อันนี้คือว่า
เป็นห่วย
เปิดตะดนแล้ว
โดนแล้ว เปิดได้หลายปีแล้ว
เปิดได้หลายปีแล้วเนาะ โอ้ ไอ้นี่ก็น้ำตกเนาะ ไปเบิ่งดูเขาจะเฮ็ดอิหยัง ซ่อมแปลงหยัง ครับตอนนี้เขาฮะ
เฮ็ดตู้
โอ
เป็น้บ่อนนั่งกิน
เฮ็ดตูบ ให้คน อันแขกมาเล่นเนาะ
เออ
นี่ครับ อยู่กับน้องอย่างก็จำชื่ออะไรละ
โกมิน
น้องโกมิน นี่ครับกับภาพบรรยากาศ นี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดตูบเนาะ อาจจะใช้เป็นภาษาลาวจักหน่อยเด้อเฮาก็ได้ นี่ เฮ็ดตูบมีห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายครับคุณผู้ชม ไปผู้บ่าวโกมินครับไปทางพุทธ มื้อนี้เฮาก็ได้น้องชายมา ซอยเฮามื้อนี้ฮะ อาจจะมีเสียงเลื่อยเสียงอย่างแน่เด้อคุณผู้ชมเว้ย เสียงค้อนเสียงอย่างก็เดี๋ยวว่ากัน นี่เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของลาวเนาะอีกที่หนึ่ง ขุนน้ำคำดิบนะครับ ครับ ว่าหุ่นคนยกคอนกระดุง นี่ครับก็เป็นวิธีคนลาวเนาะ
ออกอะไรออก
เป็นอะไรมานอยู่วะ
หมาน
ใส่เอาลงน้ำบ้างเนี่ยให้ท่าจากบ้านเนี่ย
เอากระดูกลงมา โอ้ยตาเล็กแน่
นี่ครับก็เป็นวิธีของ คนลาวเนาะเขากะ วิธียกกระดุง
คลีน
น้ำใส่ปันนี้ฮะ
ไปตัว
นี่ดีครับโอ้เพิ่
แล้วก็ปล่อย
นตึกเล่นครับตายแล้วผู้ปลาอะไรง่ายท้องง่ายไส้แล้วไปปล่อยในไหน
ลุงนังว่า ตัวตายแล้วพี่
ครับโอ้นี่ครับเพิ่นยกกระดุงได้นี่
กระดูกขาดแล้ว
กระดุงพลาดแล้วไปเดี๋ยวบ่าวตั้มที่ลงไปในน้ำ ครับเขาอยู่ในน้ำ ระวังเพื่อนว่าเอาลองเพื่อน นี่
เดี๋ยว
นี่ครับตอนนี้เขาอยู่น้ำตก โอ้น้ำเย็นครับเย็นแห้ง ด้วยหนาก็ล่างหนาครับ สุดยอดครับขุนน้ำคำดิบครับฝากไว้นะครับแหล่งท่องเที่ยวของประเทศลาวอีกที่หนึ่งครับผม ที่ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ขุนน้ำคำดิบ บ้านเราแขวง คำม่วนครับ เมืองมหาไซครับคุณผู้ชม มื้อนี้ ถือโอกาสได้มาอีกเที่ยวหนึ่งครับมาเที่ยวหนึ่งแล้วแต่ว่า มันยังไม่สะใจครับเที่ยวนี้มาได้ลงน้ำด้วยเนี่ย น้ำเย็นมากครับคุณผู้ชมใสมาก ครับ มาได้ครับคนไทย ต้อนรับคนไทยครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย ต้อนรับทุกประเทศครับประเทศลาว สุดยอด ไป ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองมหาไชครับเรากำลังจะเดินทางไป เมืองบุรพาครับคุณผู้ชม ครับตอนนี้เราก็มาตามเส้นทางนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาพ้อขัวอันใหม่โอ้ขัวครับนี่สะพานเด้ครับพี่น้อง สะพานที่จะไปเมืองบุรพารถใหญ่ไม่สามารถผ่านได้ครับคุณผู้ชม ครับกับเส้นทางที่จะไปเมืองบุรพาครับ รถใหญ่ไม่สามารถผ่านได้ครับ ผ่านได้เฉพาะรถน้อยครับผมมอเตอร์ไซค์ครับ รถกระบะครับโอ้เส้นทางครับ ถือว่าเส้นทางยากครับผม กะหนาฝน กะเละนะครับหนาแล้งกะไงนะครับ ครับเส้นทางประมาณนี้โอ้ตอนนี้หิวข้าวครับคุณผู้ชม หาว่าจะกินข้าวก็บ่มีวันนี้เอา ครับตอนนี้บ่าวตั้มกำลังจะเดินทางไปสู่เมืองบุรพาครับตอนนี้อยู่ที่ เมืองมหาไชครับ เขต ของคำมวลคือเก่าครับผม นะครับเส้นทางกับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกะ มีอยากมีไงครับกับตรงไหนตรงล่างสวยๆเขียวขจีครับคุณผู้ชม นะครับ ครับ น้ำกระไรครับเพราะว่ามันกะฝนหนาฝนออกฝนมาจะเศร้าครับคุณผู้ชมครับ ไปเอาขี่รถไปนำเขา เบิ่งทางไปนำ เบิ่งว่าเขาสิฮอดบุรพาจักโมงครับน่าสิบ่ไกลแล้วครับน่าจะประมาณ อีกประมาณ30 กิโลครับผม จะสิไปฮอดบ่บุหิวข้าวแหละ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาน่าจะบ่ายโมงแล้วครับ หรือว่าเที่ยงเนาะครับผม แล้วก็สิไปเรื่อยๆ สอบถามภาพ ทางบรรยากาศทางครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมโอ้ตายทางแนวนี้โอ้ย อันนี้คืออำเภอนะครับขัดเปรียบกับบ้านเฮาขัดเปรียบกันทางอีสาน ทางประเทศไทยเฮาก็คือนี่ทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอสู่อำเภอนะครับ นี่แหละครับ คือทางเส้นทางนะครับเนาะ อำเภอสู่อำเภอครับมันก็ มียากมีง่ายครับคุณผู้ชมหม่องดีก็มี หม่องบ่ทันได้เฮ็ดก็มีครับก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งเฮาก็ ถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับเนาะคุณผู้ชมเนาะ ครับก็สิประมาณนี้ครับ ซึ่งเฮาก็ ถ่ายไปเนี่ยครับเฮาไปเรื่อยๆ ตอนเฮาสิฮอดจักโมง ครับเฮาสิฮอดเมือง บัวลภาจักโมงครับ ไปครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางหน้ากันอีก นี่ครับคุณผู้ชมโอ้ทางก็บ่มีรถใหญ่แล่นเดะ แต่ว่าทางทางเพไหมครับคุณผู้ชม คืออาจสิมีเฮาก็บ่รู้เนาะ เพราะตอนนี้เฮาอยู่กับเฮากลางดงกลางป่าเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งก็เฮาก็ เดินทางมาตั้งแต่ท่าแขกครับ เฮาก็ไปเที่ยวขุนน้ำคำบีบมา แวะเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวครับแล้วเฮาก็สิไป เมืองบูรพาครับแต่ว่าเฮาสิฮอดจักโมงก็บ่รู้คือกัน คุณผู้ชมเอ้ยทาง ครับทางมันยากครับ ยังดีครับที่ว่าเป็นรถจักรรถมอเตอร์ไซค์เนาะเป็นรถใหญ่นี่โอ้ตาย ตับไตใส่พุงครับคุณผู้ชม ถ้ารถโดยสารเขาเจ้าก็แล่นอยู่เดะครับ บ่าวตั้มเห็นรถโดยสารอยู่ครับคุณผู้ชมโอ้ดี มีรถหกล้อได้ทั้งหมดหกล้อแล่นบ่ครับจั่งใด ก็บ่รู้เดะ ครับก็ไปเรื่อยๆ ก็บ่รู้เนาะเดี๋ยวเขาถามทางเขาเจ้า ไอ้ เมืองบัวลพานี่ไปไกลๆอยู่วะ
ประมาณไก่
ยังอีกประมาณ50 ลัก
ปาโท
ไปนี่ก็ฮอดพระนาม
ฮอดปานามบ่
เออ
ครับคุณผู้ชม อีก50หลักครับทางเป็นอาชีพไปตลอดเลยบ่
แบบนี้แหละ ไปฮอดพุ้นมันมีทางปูนซีเมนต์ปูทางยาง ซื้อได้ช่อง YouTube ฝากติดตาม
เอาเดี๋ยวบ่าวตั้มจะบอกช่อง YouTube เขาเจ้าก่อน เอาสิครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางหน้าโอ้ผมมีผู้สาวเลย ผู้สาวเอ้ย ครับคุณผู้ชมกำลังสิข้ามขัวอีกแล้ว เขาเจ้าว่าไปอีกประมาณ50หลักว่าซั่น เมืองบุรพาคุณผู้ชมเอ้ย ตอนนี้บ่าวตั้มกะ นี่ครับสะพานเขาเจ้าก็สิประมาณนี้เนาะโอ้เป็นตาย้านขนาด นี่ครับโอ้อันพุทธเฮ็ดหยังพระเจ้าบ่รู้นำพระเจ้ามีสะพานครับโอ้เป็นตาย้านขนาด คือว่ารถใหญ่ๆเฮาแล่นบ่ได้ครับคุณผู้ชม ก็คือเฮาแล่นได้แต่รถน้อยเนาะ ครับภาพทางบรรยากาศ ถนนหนทางครับเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอสู่อำเภอครับ ก็สิประมาณนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้เฮ็ดหยังเขาเจ้าเฮ็ดหยังก็บ่รู้เนาะครับเนาะ เขาก็บ่รู้ได้แต่ว่าเส้นทางมันต้องผ่านครับ น้ำก็ท่วมหลายแล้วครับคุณผู้ชม ครับภาพบรรยากาศ หนทางครับโอ้ไอ้แน่ บ่โดดปานใดครับก็เนี่ยก็ถือว่าโอ้ย บ่ทันพอข้าวครับ ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับทางเส้นทาง หาเรื่องโหดครับ โอ้ตายแล้ว หนทางครับ อาจจะน้ำท่วมหัวตะลงนะครับน้ำหัวตะลงแต่นี่เกิดว่าน้ำท่วมทาง กล้องสั้นกล้องยังอ่ะขอโทษขออภัยคุณผู้ชมหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับรถไปนำไทยไปนำครับคุณผู้ชมครับ เก็บภาพบรรยากาศทาง อาจจะเป็นโรงงาน นะครับโรงงานอย่างโรงงานหนึ่งก็บ่รู้ได้นะครับเนาะต่ออยู่เลิก ครับเข้ามาประมาณจัก โอ้ประมาณ15 16หลักครับจังหวัด โรงงานนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปหาหมองกินข้าวกันครับคุณผู้ชม ตายแล้วครับเพราะท่านได้กินฮอดข้าวครับ เที่ยงบ่ายแล้ว อาจจะเป็นโรงงานจีน ที่โคมจีนนี่ครับ เชื่อมต่อระหว่างเมืองครับ เมือง กับแม่นบ้านเฮากับอำเภอกับโทอำเภอแหละครับ แต่ว่าทางมันก็ประมาณนี้แหละครับโอ้เละครับคุณผู้ชม หน้าฝนก็เละครับหน้าให้แล้งก็ไงครับ เฮาก็ไปเร็วบ่ได้เฮาก็ไปได้ส่ำนี้แล้วครับเนาะ แต่ว่าสิฮอดยามใดเท่านั้น ไปครับคุณผู้ชมเฮาเดินทางไปเรื่อยๆเนาะเราบ่รู้ว่ามันสิฮอดไสเนาะ มันสิฮอดจักโมงเราก็บ่รู้ไป เส้นทางมันยากครับ ไปครับเราต้องไปเก็บภาพร้านขายเฝอขายก๋วยเตี๋ยวกันครับ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากเลยอะโอ้ ครับ เป็น น่าจะเป็นหุบเขา ใช่ละ นี่ครับ โอ้นี่ครับ นี่เป็นภูเขานะครับ ซึ่งข้างล่างนี่ก็เป็นหมู่บ้านครับ ยังวิถีบ้านๆอยู่เลย ไปเดี๋ยวเราไปถามเขาว่าขายอะไรกัน ไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ว่าเขาขายอะไรกันเนาะ นี่เขาขายอะไรกันไม่รู้ นี่อะไร อ๋อ อันนี้หอยครับคุณผู้ชม มีหอยมีปู ปูนามันบาย
ปูแดง
เฮ้ย ขาปักปูแดงครับ ซึ่งเป็นปูแดง อันนี้บ้านยังครับนี่
บ้านนาแค
ฮะ
นาแค
บ้านนาแคครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่บ้านนาแคเมือง มหาไซ แขวงคำมวนโอ้บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้เรา <laughs> ไม่รู้ว่าปลายทางเราไปทางไหนครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกเหนื่อยมาก นะครับ เรารู้สึกเหนื่อยมาก เราขอจอดพักก่อนสักแป๊บหนึ่ง เราขอจอดพักบ้านนี้ก่อน นี่ครับ โอ้ นี่ครับหมู่บ้านเขาก็เป็นเหมือน บ้านเราสมัยก่อนครับ ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ ได้บรรยากาศมากๆครับคุณผู้ชม ตรงนี้ข้างหน้า บ่าวตั้มนี่เป็นหน้าผานะครับ หน้าผาหินแบบ สวยงามครับ ตอนนี้เราเหนื่อยมากครับเรายังไม่ได้กินข้าวเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ครับ ตอนนี้เรารอดตายแล้วครับเราถึง ร้านข้าวเปียกแล้วน่าจะเป็นเมืองคล้ายๆเมืองเนาะ ครับคล้ายๆเมืองเนาะ อันนี้ผมเป็นเมืองที่ไอ้
ป้าน้ำ
บ้านเบาะ โอ้ น่าจะเป็นบ้านครับคุณผู้ชมเป็น บ้านง่ายนะ นี่เป็นสี่แยกนี่ เป็นสี่แยกคุณผู้ชม เป็นสี่แยกเลย กะ ฟองกับใครลายครับ นี่ครับเรา มาถึงร้านเฟอแล้วเราสั่งเฟอก่อน เนาะ ซึ่งเรารอดตายแล้ว เฟออย่างนี้ แม่ค้าคนงามมาเบื้องหน้าดู เจ้าขายอย่างแน่
ขายเฝอข้าวเปียก
เอาเฟอเด้อ
โดย
เฟอมีเฟออย่างแน่
มีแต่เฝอซี้นงัว
บ่มีหมูวะ
หมูก็มี
อันงัวแท้บ่เป็นควายตี้
งัว
อ่ะเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันครับคุณผู้ชม เฟอหมูเด้อ ครับ เรารอดตายแล้วครับคุณผู้ชมเรามาไกลมาก ซึ่งเรามาไม่มีร้านขายข้าวเลยครับ เราก็ เดินทางมาไกลมาก แล้วก็ทางก็ยากมากครับ ไปเย็นนี้เราอาจจะพักกันที่นี่หรือว่าพักกันที่ไหนเรายังไม่รู้เลยคุณผู้ชม ต้องสอบถามดูว่าแถวนี้มีบ้านพักไหม มีโรงแรมไหมเนาะ ถ้ามีเราอาจจะได้พักโรงแรมครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม ตอนนี้บ่าวตำฮอดเนี่ยก็ เซ่แล้ววะสัน นี่ครับเป็นบักหน่อยครับ บักหน่อยสีความไปฟังพุ่นก็ต้องขึ้นบักนี่ครับคุณผู้ชม โอ้ ลำบากเลยดิ นี่ครับ แม่น้ำเซ่บังไฟ เพิ่นว่าดอกว่าแม่นอยู่บ่ ครับ ก็ภาพบรรยากาศ แม่น้ำเซ่ครับตอนนี้เขาอยู่น้ำเซ่ นี่ครับมันเป็นบักน้อยครับผมคุณผู้ชม เป็นบักน้อยๆที่ว่าเอาใส่รถน้อยขึ้นแนวเดียวครับว่ามีรถใหญ่ขึ้นเนาะคุณผู้ชมเนาะ ไปครับเดี๋ยวเราไปล่องแพกันเลย เขาจะขอไปฟังคุณครับ คือตอนนี้คือเราตามเดินทางมาอ้อมๆเลยครับตั้งแต่ท่าแขก มหาไส้เขามาพี่ ออกมาพี่โอ้กับบรรยากาศเนาะคุณบ่าวเนาะ ครับก็ภาพบรรยากาศเนาะ มีแพอีกสองอันครับ มีแพหน่อยครับอันนี้ก็น้อยๆครับอันนี้ก็แพไม่ไงใส่สำหรับใส่รถจักรครับผม นี่ครับอันนี้เป็นแพหน่อยใส่มอเตอร์ไซค์ ไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นแพกันเลย กับทริปนี้ก็ ไปถ้าไปขึ้นแพกันเลย ครับ ทริปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับทริปหน้า มื้ออื่นบ่าวตั้มจะพาไปใส่ จะค่อยว่ากันครับทริปนี้บ่าวตั้มฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตั้มออนทัวร์ channel ครับผมกับ Facebook แฟนเพจบ่าวตั้มแฟนเพจครับ ไปครับทริปนี้ไปแล้วทริปหน้าเขาว่ากันไหมเขาสิไปใส่ ทริปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ